มาแล้วมาแล้วนะครับกับคูโบต้านะครับ B สองหนึ่งสี่ศูนย์ S ครับรถสภาพสวยๆคันนี้บอกเลยว่ารถหลักร้อยชั่วโมงครับสามร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงการทำงานรถเพิ่งจอดลงถึงร้านเมื่อกี้นะครับใครสนใจนะครับอยากได้รถคูโบต้า B สองหนึ่งสี่ศูนย์ S นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีหกหกนะครับรถบอกเลยครับว่าเดิมเดิมเดิมทุกจุดนะครับเดิมนางอ่าเดิมบางนางบวชนะครับนี่บอกเลยว่าบางๆทุกจุดครับอ่านะครับใครสนใจอยากได้รถสวยๆนะครับนี่สกอตเทปยังไม่ได้ดึงออกเลยครับเนี่ยเดี๋ยวล้างก็เดี๋ยวให้ทีมงานดึงออกให้นะครับอ่านะครับหรือว่าอยากได้โรตารี่แยกนะครับตัวนี้โรตารี่แปดสิบเซนใหม่มากนะครับโรตารี่ถ้าซื้อแยกอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับโรตารี่ใบเต็มๆนะครับ ใบเต็มๆเลยเดี๋ยววันนี้นะครับผมทดสอบระบบหน้างานจริงนะครับให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับสามร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงการทำงานนะครับตัวนี้นะครับรถสภาพใหม่นะครับคูโบต้า B สองหนึ่งสี่ศูนย์ S ครับตัวนี้นะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ไปเลยครับก้าวไปนะครับเดี๋ยวรีวิวทดสอบระบบหน้างานจริงให้ชมครับปั่นร่องให้ดูเลยวันนี้นะครับใครที่ อยากได้รถไว้เข้าร่องนะครับอ่าปั่นร่องอ้อยนะครับมา ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ทดสอบระบบให้ดูครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มาแล้วมาแล้วสวยๆ หรือ เนี่ยครับรถเล็กๆไว้สำหรับงานพรวนร่องงานฉีดพ่นปุ๋ยพ่นยานะครับหรือบางท่านภาคใต้นะครับก็เอาไว้ไปใส่เครื่องไปใส่หางตัดหญ้านะครับก็มีนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ ราคารถใหม่จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมโครงกันอ้อยนะครับอ่าแต่ว่าจะไม่ได้โรตารี่นะครับส่วนอันนี้คือราคารถมือสองเรานะครับได้ ได้โครงกันอ้อยได้โรตารี่พร้อมนะครับถือว่าคุ้มๆครับนี่ วันนี้ลองหน้างานจริงทดสอบจริงให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะครับ คูโบต้า B สองหนึ่งสี่ศูนย์ S ครับยี่สิบสี่และเอ่อยี่สิบเอ็ดแรงม้าครับ อ่ะรอตัวม้วนกลับครับ มาแล้วมาแล้วครับม้วนหัวกลับมาเรียบร้อยครับคูโบต้า B สองหนึ่งสี่ศูนย์ S ครับยี่สิบเอ็ดแรงม้าตัวนี้ปีหกหกนะครับสามร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงการทำงานพร้อมกับโรตารี่นะครับและโครงกันอ้อยราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบจองเลยนะครับรถสภาพสวยๆนะครับชั่วโมงน้อยนะครับชั่วโมงน้อยหลักร้อยชั่วโมงแค่เท่านั้นนะครับสภาพสวยเดิมนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับวันนี้ทดสอบระบบให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ มาแล้วครับขึ้นมาจาก สนามทดสอบนะครับขึ้นมาจากสนามทดสอบก็เดี๋ยวให้พี่ๆได้ดูนะครับว่า ระบบของเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับอ่าดูระบบของเครื่องยนต์ เอาโรตารี่ลง เดี๋ยวรอให้น้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ ไม่ชั่วโมงแท้นะครับชั่วโมงขึ้นปกติไปแล้วไปแล้วจะออกถนนแล้วเออไปจอดนู่นก็ได้นะครับ สามร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงการทำงานนะครับชั่วโมงความร้อนต่างๆขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวหาที่จอดดีๆก่อน สวยมากๆครับคันนี้ อ่า เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับสวยมาก ผมไว้ก่อนนะผมไว้ก่อนอ่าโอเค น้ำนะครับไม่ดันนะครับเห็นมันกระเซ็นอย่างนี้คือเครื่องมันสั่นนี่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 เปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องระวังร้อน เปิดได้ไหม เนี่ยดู mark mark ยังอยู่เดิมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชัดเจนครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีวันนี้รีวิวรถเข้าร่องอ้อยนะครับกับคูโบต้า B สองหนึ่งสี่ศูนย์ S ครับยี่สิบสี่แรงม้ารถปีหกหกครับราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์นะครับชุดโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่ครับท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยนะครับ